จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้ จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
ตอน อุปสรรคและมารทดสอบ ศิษย์เอ๋ย พวกเจ้าพึงตระหนักให้ดี วาระท้ายยุคสามปลายกัปนี้ ทั้งมารและภัยลงสู่โลก ต้องเร่งตนสร้างบุญกุศลคุณงามความดี อย่าได้ปล่อยชีวิตตามกระแสโลกโลกี จงสำแดงจิตใจแห่งพุทธะภายในของเจ้า ออกมาให้เต็มที่ เมื่อศิษย์เริ่มกำหนดจิตที่ปฏิบัติบำเพ็ญธรรม มักจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามารบกวนขวางกั้น อาจารย์ขอบอกพวกเจ้าว่า ทุกสิ่งอย่างที่จรเข้ามาพบพานกับพวกเจ้า ล้วนแต่อยู่ที่บุญกรรมสัมพันธ์ ชีวิตบางคนมักจะราบรื่น ในขณะที่บางคนกลับมากไปด้วยอุปสรรค ดังนั้น ขอเพียงแต่พวกเจ้า กำหนดจิตให้มั่นคงในจุดหมาย ยืนหยัดแน่วแน่ในปณิธานด้วยจิตสำนึกคุณ เมื่อนั้น ศิษย์ก็จะพบเจอแสงสว่างที่นำทางอยู่เบื้องหน้าได้ ศิษย์จะพบเจอกับปัญญาท่ามกลางวิกฤตการณ์ ฉะนั้น อาจารย์ขอให้ศิษย์ จงถือว่า อุปสรรค เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เจ้าก้าวหน้า ที่จะช่วยให้เจ้าแข็งแกร่ง เช่นนี้แล้ว เจ้าก็จะพบเจอทางสว่างท่ามกลางความมืดมิด ศิษย์เอ๋ย คุณธรรมประจำตนเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากเจ้าไม่มีคุณธรรม ก็ไม่สามารถกล่อมเกลาเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ ถ้าไม่มีคุณธรรมบารมีก็จะไม่เกิด บารมีคือรัศมีของคุณธรรม ดังคำกล่าวที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด หากพวกเจ้ามัวแต่หลีกหนีมาร ก็ไม่ได้ฝึกบารมีของตน ฉะนั้น ขณะนี้ ที่ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม เจ้าย่อมพบทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี บางคนเปรียบเสมือนหยกอันใสสะอาด บางคนกลับเปรียบเสมือนก้อนหินที่หยาบกระด้าง แต่อย่างไรก็ตาม ในก้อนหินที่หยาบกระด้างบางก้อน ก็อาจจะมีหยกแฝงปนอยู่ก็ได้ ฉะนั้น การนำพุทธะในใจตน ไปกล่อมเกลาเปลี่ยนแปลงผู้อื่น เป็นภาระหน้าที่อันหนักหน่วงในชีวิตนี้ ท่ามกลางความวุ่นวายสับสนนั้น จิตใจของศิษย์จะต้องสงบ แม้นอยู่ท่ามกลางความสงบ จิตใจของศิษย์จะต้องยิ่งสงบมากขึ้น จะได้ไม่เผลอฟุ้งซ่าน ในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้คน เมื่อได้เห็นความไม่ดีของผู้อื่น เรายิ่งต้องเอาความดีไปจูงใจให้เขากลับตัวเป็นคนดี ถูกต้องหรือเปล่า พวกเจ้าจะเห็นได้ว่า การทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้า เป็นงานที่ต้องมีความอดทนยืนหยัดมุ่งมั่นจริงๆ จึงจะฟันฝ่าด่านอุปสรรคและมารทดสอบไปได้ เมื่อพูดถึงความตั้งใจมุ่งมั่น ศิษย์เอ๋ย การกระทำใดๆ ควรต้องกำหนดความมุ่งมั่น หากเจ้าไม่กำหนดความมุ่งมั่น การงานนั้นๆ ก็ยากที่จะสำเร็จได้ การกำหนดความมุ่งมั่น ลิขิตคุณค่าของความเป็นคน พึงต้องมีพร้อมพูนในตัวเอง คน ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ จึงต้องควรลิขิตคุณค่าของความเป็นคน หากไม่ลิขิตคุณค่าแห่งตน ก็จะขาดซึ่งความเคารพนบนอบจากผู้คน จะทำการใหญ่ พึงกำหนดปณิธานความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นคนที่สมบูรณ์ได้ จะต้องกำหนดคุณงามระดับสูง กำหนดความมุ่งมั่นที่จะฝ่าเกลียวคลื่นในทะเลทุกข์อันบ้าคลั่งนี้ไปให้ได้ ย่อมก่อเกิดปัญญาและอุดมการณ์ ความมุ่งมั่นจึงควรยิ่งใหญ่เทียมฟ้า คุณงามนั้นจึงจะสูงส่งดังอริยปราชญ์ผู้ทรงคุณธรรม บรรลุถึงคุณประโยชน์ที่สูงส่ง นั่นก็คือ ความสำเร็จสมบูรณ์ในการเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ การปลูกฝังคุณธรรมตั้งแต่เยาว์วัย ก็คือความสำเร็จสมบูรณ์ของความเป็นอริยปราชญ์ในอนาคต การงานใดๆก็ตาม ที่ได้กระทำลงไป ตามความมุ่งมั่นต่อปณิธานที่กำหนดไว้ ย่อมมิต้องละอายแก่ใจ เสียใจภายหลัง ที่เราได้เกิดกายเป็นคน หากปฏิบัติได้เช่นนี้ จึงมิผิดต่อบารมีคุณแห่งฟ้าเบื้องบน ศิษย์เอ๋ย หากเกิดกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะไร้ซึ่งความมุ่งมั่น ไร้ซึ่งคุณค่า มีแต่เพียงอารมณ์ และการใช้กำลังต่อสู้กันตามสัญชาตญาณเท่านั้นเอง ด้วยอารมณ์ดุร้ายของสัตว์เดรัจฉาน มันจึงถูกมนุษย์ควบคุมบังคับด้วยความหยาบช้าป่าเถื่อนของพวกมัน มันจึงต้องถูกมนุษย์กำลาบและคุมขัง ฉะนั้น คุณค่าของความเป็นคน จึงอยู่ที่คุณภาพของจิตใจ สำหรับความสูงส่งของความเป็นคน จึงอยู่ที่คุณงามของความเป็นคน เข้าใจไหม หากพ้นไปจากจิตภาวะ และคุณค่าของความเป็นคนแล้ว คนเช่นนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกับภาวะของสัตว์เดรัจฉาน หากคุณค่าและความสูงส่ง เสื่อมสูญหมดสิ้นไป คนเราก็จะเป็นเพียงซากศพที่เดินได้เท่านั้นเอง หรือเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานที่แต่งกายเป็นคน เช่นนี้แล้ว ยังจะถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้อย่างไรล่ะ ศิษย์เอ๋ย การเป็นคนที่สมบูรณ์ สูงส่งในฐานะที่เป็นสัตว์ประเสริฐ จึงต้องมีมนุษยธรรม มีมนุษยธรรมทั้งด้าน กาย วาจา ใจ คนเรานั้น มักใช้วาจาเป็นอาวุธ คอยทิ่มแทงทำร้ายผู้อื่น ซึ่งอาวุธชนิดนี้ บางครั้งร้ายแรงกว่า การทำให้เลือดตกยางออก ถ้าเราพูดอะไรไป โดยไม่ระวัง คนอื่นอาจเดือดร้อนเสียใจทุกข์ใจ เจ็บปวดใจ เป็นปกติที่คนเรานั้น ชอบฟังคำหวานหวาน ไพเราะเสนาะหู ไม่ชอบฟังความจริง ซึ่งทำร้ายจิตใจ นี่ก็คือนิสัยของคน และศิษย์ของอาจารย์ก็เช่นกัน อยากจะฟังคำหวานหูมากกว่าการถูกต่อว่าใช่ไหม ถ้าเราพูดไม่ดีก็เหมือนกับผีนรกมาพูด หากเราพูดดีก็เหมือนเทพเซียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาพูดใช่หรือเปล่า ฉะนั้น อาจารย์ขอถามพวกเจ้าว่า แม้ตอนนี้พวกเจ้ายังไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็สามารถนำพาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาอยู่กับเราได้ ด้วยการพูดในสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ดี ศิษย์ทั้งหลายอาจถกเถียงในใจว่า พระอาจารย์ พระอาจารย์ มันยากเหลือเกิน นี่มันถึงกลียุคแล้ว พวกเราทำงานยากเหลือเกิน พวกเราศิษย์ของพระอาจารย์จี้กง อาจารย์อยากบอกว่า ยุคกลีนี้ ใจมนุษย์อันตรายนัก ศิษย์เอ๋ย อาจารย์ขอบอกพวกเจ้าว่า นี่คือด่านใจมนุษย์ที่พวกเจ้าต้องฝ่าฟันละ กลียุคในใจตลบตะแลงเล่ห์ร้าย เมตตาธรรมมโนธรรมจึงน้อยนัก กลียุคใจมนุษย์พูดมากวาจาผิดพลาด การรักษาสัจจะสำรวมระมัดระวังจึงน้อยนัก กลียุคใจมนุษย์ทุจริตคิดคดพยองลำพองตน ความอ่อนน้อมถ่อมตนสัตย์ซื่อสุจริตหิริโอตปะจึงน้อยนัก กลียุคใจมนุษย์สนใจเอาแต่ผลประโยชน์ คุณธรรมจริยธรรมจึงน้อยนัก กลียุคใจมนุษย์คนหลงมิจฉานินทา ความสะอาด สงบบริสุทธิ์กายวาจาใจจึงน้อยนัก กลียุคใจมนุษย์ติดมัวเมาโลภโกรธหลงกับสรรพวัตถุ ฉะนั้น รักแท้จริงใจไว้เนื้อเชื่อใจ อุ้มชูดูแลดุจฉันมิตรจึงน้อยนัก ก็เป็นเพราะ กลียุควาระยุคท้ายปลายกัปแล้ว ภัยกับธรรมะมาพร้อมกัน มารกับบารมีก็มาพร้อมกัน ยุคนี้ ด่านทดสอบเรื่องอุปสรรคกับมารทดสอบ จึงเป็นเรื่องที่ศิษย์ธรรมการยุคขาวต้องฟันฝ่า และฝ่าฟัน ไปให้ได้ ในเมื่อพวกเจ้าบำเพ็ญในครัวเรือน ไม่ต้องละทิ้งครอบครัวไปบำเพ็ญ บำเพ็ญพร้อมกันทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นธรรมดาที่พวกเจ้าจะต้องพบกับปัญหาอุปสรรคมากมาย หากไม่มุ่งมั่นยืนหยัดมากพอ ย่อมฝ่าด่านการทดสอบไปได้ยาก แต่ทำอย่างไรได้ล่ะ ยุคสุดท้ายที่แสนวิกฤตนี้ พวกเจ้าจึงโชคดีที่ได้พบกับอนุตตรธรรม หนทางสั้นที่ลัดตรงนี้ เพื่อฟื้นฟูคืนสู่สภาวะจิตเดิมแท้อย่างไรเล่า